สวัสดีค่ะ พี่นิดอัดคลิป3รอบแล้วนะคะทุกคนพี่นิด Channel มาแล้วจ้า สวัสดีจ้านะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของเล่น Facebook ยังไงให้ได้ตังค์นะคะ ทุกคนนะคะ ปกตินะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่นิดนะคะ ก็ไม่เคยเล่น Facebook แล้วได้ตังค์ก็ใช้ในระยะเวลาที่เราเล่น Facebook ในช่วงหนึ่งค่ะนะ สามารถสร้างรายได้ล่ะให้เราได้จริงค่ะทุกคนนะคะ มันไม่ได้ใช่แชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเป็นการที่เราเลือกใช้สินค้าสักตัวหนึ่งอะ แล้วเราก็นำสินค้าตัวนั้นเข้ามาขายค่ะตัวอย่างเช่นพี่ขายสบู่พิงค์เลดี้ขายสบู่นาดาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้พี่มีรายได้นะคะ เข้าบ้านนั่นเองนะคะ ด้วยการใช้ให้ดีใช้เห็นผลแล้วเราก็มาขายค่ะนะคะ ทุกแพลตฟอร์มที่เราเล่นสามารถ ขายเนียนค่ะเขาเรียกว่าการขายเนียน สร้างรายได้ให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG หรือ YouTube ที่พี่นิดทำนี้นะคะ YouTube ก็มี Passive Income ของตัวพี่นิดทำแบบรับรายได้นะคะ ไม่ได้ทำแบบ Facebook ทำธรรมดาแล้วไม่ได้รับรายได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีคนติดตามให้พี่นิด 1,000 คนนะคะ พี่นิดทำเรียบร้อยค่ะทำแบบรับรายได้ค่ะ แบบหลังบ้านนะคะสำหรับใครที่มี Facebook อยู่แต่ทำแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้รับรายได้ แต่ถ้าเราผ่านเกณฑ์ของ Facebook เราก็จะมีรายได้จากการ ทำช่อง YouTube ค่ะนะคะ ทุกคน เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ เราขายยังไงถึงจะได้ตังค์ลูกค้าวันนี้พี่ก็จะมา อาจจะเสียงดังเกินไปนะทุกคนพัดลม <laughs> พัดลมอีกตัวหนึ่งมันมีเสียงทุกคน เล่นยังไงถึงจะได้ตังค์วันนี้พี่ก็จะมาให้ความรู้กับการเราจะเขียนโพสต์ยังไงให้ตัวเราได้ขายเนียนได้อันดับแรกค่ะ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยทำเลยนะคะ เรา ก็ให้ตั้งหน้าโปรไฟล์เป็นรูปตัวเราเองค่ะนะให้สวยดูดีให้น่าเชื่อถือ ให้ลูกค้าเชื่อถือเรานะคะนะคะ รูปหมารูปแมวรูปสัตว์ต่างๆไม่เอาเลยค่ะนะคะแล้วก็ รูปกลุ่มต่างๆก็ไม่เอา แล้วก็ทำ สม่ำเสมอ เขาเขียนโพสต์กันยังไงตัวอย่างเช่นอย่างตัวนี้ที่พี่นิดทำพี่นิดจะไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ล้างหน้าแล้วก็พูดแล้วก็ขายเลยค่ะนะแล้วก็ให้ขายไม่ใช่แบบว่าอันนี้ราคา39 บาทนะคะสั่งซื้อได้นะคะอะไรเงี้ยขายไม่ได้แต่ให้เราจงให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าหนึ่งแหละสองยกปัญหาของลูกค้าขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ามีปัญหากับผิวหน้านะสิวฝ้ากระจุดด่างดำแบบนี้หรือหน้ามันผิวแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเหล่านี้มาใช้สบู่นาดาได้นะคะจะทำให้ลูกค้าหน้าใส สิวยุบฝ้าจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลดสิวอักเสบหรือตัวนี้ถ้าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นคันตกขาวเนี่ยค่ะมาใช้ตัวนี้ค่ะก็จะทำให้กลิ่นนั้นลดหายไปค่ะนะคะอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วเราก็ให้ความรู้ยกคอนเทนต์ปัญหาของลูกค้าขึ้นมาแล้วก็ รับตัวแทนรีวิวค่ะรีวิวนี้บางคนอย่าหลงลืมนะคะนอกจากรีวิวตัวเองแล้ว รีวิวเนี่ย20รีวิวยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ จะทำให้ หน้า Facebook ของเรามีความน่าเชื่อถือว่าเฮ้ย ค่ะดูสิรีวิวเขาเยอะมากเลยอ่ะเขาคงจะขายดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนซื้อเขาจะตัดสินใจนอกจากตัวแม่ค้าเป็นคนใช้เองแล้วเขาจะดูที่รีวิวแบรนด์ด้วยว่าคนใช้เยอะไหมเขาก็จะใช้ตามแบรนด์นะคะหรือแม่ค้าคนนี้น่าเชื่อถือได้ไหมเขาก็จะซื้อจากคนที่แม่ค้าน่าเชื่อถือค่ะการขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะโดยเฉพาะ Facebook พี่นิดแนะนำค่ะถ้าเราต้องการตัวแทนเราก็ add คนที่เขาเป็นตัวแทนเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะนะเราไม่ต้องสอนอะไรเขายากค่ะถ้าเขาอยากจะมาขายกับเราเนี่ยเราไม่ต้อง train อะไรเขายากเพราะเขาขายเป็นแล้วหรือ ถ้าเรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เน้นขายปลีกใช่ไหม เราก็เน้นหาแต่ลูกค้าขายปลีกแล้วถึงเวลาถ้าเขาอยากขายลูกค้าเขามาขายเองค่ะจากประสบการณ์ตัวพี่นิดนะ เขาใช้ดีเห็นผลเขาก็มาขายเองอัตโนมัติค่ะนะคะสำหรับตัวพี่เองที่จากประสบการณ์ที่พี่ขายมานานหลายปีนะเชื่อว่าต่อไปนี้เราจะประสบความสำเร็จนะคะจากทุกช่องทางค่ะนะคะ นะคะพี่ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะนะคะแล้วก็ออกมาให้ความรู้นะคะเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เอาก็ลองเอาความรู้นี้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันลองนะคะเอา Facebook มาสร้างตัวตนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ดูค่ะทำแล้วก็ทำให้นานๆนะคะเพื่อนๆ1 ใน 5 เดือนหรืออะไรเงี้ยตั้งเป้าเลยว่าหนูจะขายตัวนี้ให้ดีให้ปังให้หนูมีเงินเหลือเก็บนะคะมันมีโอกาสที่จะได้สูงค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะลูกค้ามีเยอะแยะมากมายค่ะประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คน2คนนะคะ มีไม่รู้กี่ล้านคนค่ะพี่นิดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้เขาเคยไปดูนะคะว่าประมาณ6 ล้านกว่าคนเนาะ นะอย่างน้อยเราอ่ะขอแค่สัก 1,000 คนเนี่ยเราก็รวยได้แล้วนะทุกคนนะ 1,000 คนเนี่ยก็ซื้อแล้วซื้ออีกเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีแล้วนะคะ หรือว่าพี่นิดนะคะไม่เอาแค่ 1,000 คนนะคะเอา1 ล้านคนค่ะนะคะ1 ล้านคนนะคะขอ1 ล้าน sub นะคะไม่ซื้อสินค้าก็ไม่เป็นไรนะคะกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่นิดจะทำคลิปดีๆออกมาเสิร์ฟทุกคนนะคะกด Subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะแล้วกดครั้งเดียวนะคะอย่ากดเบิ้ลเดี๋ยวมันออกค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้พี่นิดก็ไปแล้วค่ะแล้วก็ทำสม่ำเสมอทำทุกวัน ขยันของการขายใน Facebook นี่ก็ไม่ได้ว่าหักโหมอะไรค่ะ สบายค่ะนะคะ เราแค่แบ่งเวลาทำเอาค่ะนะคะ แค่นั้นเองก็มีโอกาสทำให้เรามียอดขายเติบโตได้ค่ะนะคะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ต่อไปนี้ใครที่ตัดสินใจมาขายของออนไลน์ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ภายใน1 ปีนี้นะคะ